นี่นะครับ ผมนะครับ ไอ้เชี่ยวันนี้กูจะมาแจกไอ้เป็นตัวยิงดิสแล้วกันเอามันไม่ใช่เชิงตัวยิงหรอกเป็นเชิงสแปมแบบ สแปมไปงั้นอ่ะเอออ่ะเอาจริงอ่ะ นะมันก็หลายปีแล้วไงแต่ลองกลับมา ทำดูอีกรอบงั้นเผื่อแม่งจะ แบบมีคนมาใช้อะไรเงี้ยเอาจริงอะโปรแกรมกูไม่มีดักหรอกจริงเดี๋ยวกูแตกไฟล์ดูรหัสก็ซาลิก้านะครับนี่นะครับซาลิก้านะครับซาลิกาซาลิก้านะครับใส่ไป เมื่อเราแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยเราจะได้โฟลเดอร์มาเป็นตัวนี้ นะ ตัวนี้เรากดเข้าไป นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหม เราจะเจอกับไอ้เจ้า ตัวนี้ exe ไก่ตัวนี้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  นะครับ ให้เราเนี่ย กด run นะครับ กด run ตัวนี้นะครับ run admin นะครับ เราต้อง run admin นะครับนี่ปึ๊บ พอเรา run แล้วนะ มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมสำหรับทุกคนนะหน้านี้อย่างแรกเนี่ยเราต้องเข้าที่ขอทางร้านก่อนนะครับที่ได้จัดไว้ให้นะนี่เอาไว้แจกในห้องนี้นะครับแจกแล้ว นะครับ UI ประมาณนี้ อย่างที่แรกนะครับ เรากดมาที่ห้อง log HWD เรามาคัดลอกนี้พี่คัดลอกนี้นะครับ ทาริก้าช็อปคัดลอกมานะครับ เอา HWD เนี่ยที่เราได้มาจากโปรแกรมเนี่ยตัวเนี้ย มาใส่นี้เลยนะครับ เกาะลงไป ตึม เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเพิ่มเรียบร้อยแล้วคือใช้งานโปรแกรมได้แล้วนะครับไม่มีหมดอายุไม่มีเงื่อนไขนะครับ มา เราก็ปิดไปเลยเราก็มาลองรีโปรแกรมอีกรอบหนึ่งมา รีแล้วก็รันใหม่แอดมินนะ เพื่อให้มันทำงานให้เต็มขึ้น พอแล้วนี่คือได้แล้ว พอเราขึ้นหน้านี้มานะ บางคนไม่มีโทเค็นใช่ไหม เราก็ต้องเอาโทเค็นเนี่ย ตัวเนี้ย นะครับมาใส่ แต่เป็นโทเค็นผมเอง นั่นแหละ นะครับแล้วก็มาเช็คโทเค็นว่าทำงานได้ไหมปุ๊บ สรุปผลว่าทำงานได้นะครับพอทำงานได้ใช่ไหมแล้วก็ จะ test ฟังก์ชันไหนฟังก์ชัน3แล้วกันสแปม ฟังก์ชันสแปมนะครับเรามาหาดิสขำๆดีกว่า Discord ขำๆนะครับ Discord ขำๆก็ Discord ขำๆก็เป็นไอ้ดิสนี้ครับเดี๋ยวสร้างดิสใหม่ให้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอ ใช้หนึ่ง ยอดแจกมาแล้ว เดี๋ยวมา ทดสอบห้องทั่วไปแล้วกันมา Channel Link เปิดอะไรใส่ มันจะบอกอันนี้ไหมใส่ N นะครับ อันนี้ไหมมันแบบให้ตอบกลับไหมตอบไม่ครับ message ก็เราใส่เป็น at everyone ไหม everyone มาดับ เลื้อน by ซาริก้าเนี่ยใส่ไป เห็นไหมปึ๊บเนี่ย แรงชิบหาย เอาจริงอ่ะ ถ้ามันไม่ติดไอ้นี่นะ ไม่ติดไอ้ limit Discord ก็ทะลุแล้วบอกเลย คือแรงอ่ะ คือถ้ามึงยิ่งมีโทเค็นเยอะๆ บอกเลยว่า แรงเชี่ยๆเลย เออถ้ามึงยิ่งมีโทเค็นแบบเยอะๆอ่ะมึงสแปมอย่างเงี้ยดิสระเบิดแน่ รัวๆเลยอะมีฟังก์ชันจอยด้วยอะประเด็นอะ จอยฟังก์ชันจอยใช้งานได้นะ แต่อยู่ที่โทเค็นมึงจะติด captcha เปล่าแค่นี้ดีกว่า เนี่ยดูดิดูดิเนี่ยอันนี้ถ้าสีเขียวคือยิงไปแล้วนะ ไอ้สีออกเหลืองๆเนี่ย คือมาติด limit 1วิ หนึ่งวินี่ติด limit ของ Discord นะ ไม่ใช่ของ ไอ้เจ้าห้องนี่นะ คือ Discord มันมีกันเนี่ยก็เสี่ยงโดนระงับบัญชีได้กัน คือถ้าอยากใช้ก็เดี๋ยวกูปักลิงก์ Discord ไว้นะเออ นั่นแหละ มีคุยแล้ว